ศูนย์เล็ง Trophy Ridge Peak ตัวนี้นะครับเป็นศูนย์เล็งแบบ 5 pin นะครับเป็นแบบ Vertical Pin เป็นศูนย์เล็งสำหรับธนู compound แบบ pin นะครับที่เป็นลักษณะของ pin แนวตั้งตรงนี้ ลักษณะของตัวเข็ม pin sight ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบ Vertical Pin 5 อันนะครับก็คือมี pin ที่เป็นลักษณะของแนวตั้ง 5 อันเรียงซ้อนกันสำหรับการที่เราจะตั้งแต่ละระยะ ลักษณะของ Vertical Pin แบบนี้นะครับเป็นศูนย์ pin ที่ทำให้มันไม่เกะกะตา เพราะว่าเข็มทุกอันเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันหมดนะครับถ้าเป็นเข็มแนวนอนเราจะเห็นเป็นแท่งๆเต็มไปหมดเลยแต่เป็นเข็มแนวตั้งแบบนี้ทุกอย่างมันอยู่ในแนวเดียวกันทำให้เราสามารถจะมองเป้าเล็งเป้าได้ง่ายขึ้นครับ Trophy Ridge Peak ตัวนี้เราสามารถจะปรับละเอียดได้ทั้งในแนวซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับมันจะมีเป็นระบบเกลียวระบบ stud คล้ายๆกับศูนย์เล็งที่เป็นศูนย์แบบแข่งขันศูนย์ target ที่เราสามารถจะปรับได้ละเอียดนะครับเวลาจะปรับถ้าต้องการปรับซ้ายขวาเราก็จะคลายน็อตตัวนี้ครับด้านบนตัวนี้คลายน็อตตรงนี้มานะครับตรงนี้เราก็สามารถจะหมุนแล้วก็เลื่อนตัวแท่นตรงนี้มันก็จะขยับไปตามเกลียวมีตัวเลขบอกอยู่นะครับเราก็จะบอกตำแหน่งได้มันก็จะเป็นการเลื่อนทั้ง5 pin ตัวนี้ครับขยับไปซ้ายขวาตามที่เราต้องการจะปรับ พอเราปรับได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็สามารถจะเอามือหมุนล็อกเข้าไปตรงนี้ได้เลยสามารถปรับได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ต้องใช้ประแจเลยนะครับใช้มือหมุนมือไขได้ ถ้าต้องการจะปรับขึ้นลงนะครับโดยการที่ขั้นแรกถ้าต้องการย้ายทุก pin เลยทั้ง5 pin ให้ขยับไปทั้งกรอบมาเนี่ยทั้งอันเลยก็สามารถจะหมุนตัวนี้ครับคลายน็อตตัวนี้ แล้วก็หมุนตัวแป้นตัวนี้นะครับขยับขึ้นลงตรงนี้เป็นการปรับละเอียดถ้าเราต้องการปรับศูนย์เช่นสมมุติเรายิงไปตอนนี้เรายิงที่ระยะ20 เมตรมันอาจจะขยับสูงไปนิดนึงแล้วก็อาจจะปรับศูนย์ขึ้นหมุนปรับขึ้นไปนิดนึงได้แล้วก็หมุนล็อกเข้าไปให้แน่นครับ นอกจากการที่จะปรับเมื่อกี้นะครับเราไปการปรับทั้ง5 pin ไปพร้อมกันแล้วนะครับเราสามารถจะปรับละเอียดแต่ละอันได้ครับอย่างตัวนี้เรามี5 pin เราก็ตั้งไว้แต่ละระยะได้จะเป็น10 เมตรนะครับอันบนสุดลงมา20 30แล้วแต่เราจะตั้งถ้าสมมติเราต้องการปรับอันเดียวครับเช่นสมมติเรา10 เมตรเราตั้งไปพอดีแล้วคราวนี้เรามายิง20 เมตรแล้วศูนย์อาจจะสูงต่ำไปนิดนึงเพี้ยนไปนิดนึงนะครับเราก็สามารถจะปรับที่ตัวเข็มอันที่2ของเราได้ โดยการใช้ประแจหกเหลี่ยมครับประแจหกเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นไซส์เป็นนิ้วนะครับขนาด3/32จะไม่ได้มีมาให้กับตัวศูนย์นะครับนี่เราต้องใช้แยกต่างหากก็เป็นประแจหกเหลี่ยมแบบนี้สามารถจะไขเข้าไปที่รูตรงนี้ครับมันจะมี5รูสำหรับ5 pin ตรงนี้เป็นการปรับว่าให้มันขึ้นสูงหรือต่ำขยับขึ้นลงเป็นการปรับแต่ละ pin นะครับสามารถจะปรับได้ เราหมุนเข้าไปนะครับถ้าเราหมุนเข้ามันจะเลื่อนศูนย์ลงนะครับถ้าเราหมุนออกมันจะดันศูนย์ให้สูงขึ้น ก็สามารถจะปรับได้แต่ละระยะแยกกันไปนะครับว่าหลักการก็คือง่ายๆครับถ้าสมมุติเรา ตั้งแต่ละระยะไประยะไหนมันพอดีแล้วอะเราก็จะไม่ต้องไปอยากขยับเราไม่อยากขยับมันเราก็ ขยับเฉพาะอันที่เราใช้อยู่ก็ได้หรือว่าถ้าต้องการขยับทุกอันนะครับก็สามารถจะปรับอย่างตัวแรกที่เราปรับไปแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเซตคันธนูได้ถูกต้องแล้วครับเวลายิงเนี่ยคันธนู compound ซ้ายขวามันไม่ควรจะเพี้ยนมากเรายิง10 20 30 เมตรเนี่ยซ้ายขวามันควรจะเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราปรับเนี่ยเราก็ปรับแค่ขึ้นลงเป็นหลักอย่างเดียวในการตั้งแต่ละระยะ ตัวศูนย์เล็ง Peak ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวหลอดไฟ LED มาให้ด้วยนะครับเวลาที่มันมาจากโรงงานเนี่ยตัวด้านในมันจะมีเป็นแผ่นพลาสติกอยู่นะครับก็คือการไม่ให้ไฟมันติดเองเวลาเราใช้งานจริงๆครับต้องถอดออกมาแล้วก็ตัวแผ่นพลาสติกนี้ออกก่อน ไม่งั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอามาแล้วเปิดไฟไม่ติดนะครับต้องเอาแผ่นตัวนี้ออกก่อนมันจะอยู่ข้างใน เราก็คือเปิดตรงนี้ถอดออกมานะครับ แล้วก็แผ่นพลาสติกที่เขากันไว้ตรงนี้ถอดออกมาก่อนแล้วก็หมุนตัวศูนย์นี้ใส่ตัวไฟฉายนี้เข้าไป พอเราหมุนเปิดนะครับมันก็จะติดเป็นไฟสีม่วงแบบนี้ ตัวไฟตรงนี้นะครับก็จะส่องเข้าไปในตัวเส้น fiber optic ทำให้ตัว fiber optic ที่เราใช้ในการเล็งเนี่ยมันสว่างขึ้น เหมาะสำหรับเวลาถ้าเรายิงในสถานที่ที่มันอาจจะมืดๆนะครับหรือว่ามันมีเงาเรามองเห็นศูนย์ไม่ชัดก็เพิ่มไฟตรงนี้เข้าไปได้ นะครับก็สามารถจะหมุนเปิดปิดได้ อาจจะในวิดีโออาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับว่ามันสว่างขึ้นถ้าเราเห็นในที่มืดเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นว่าพอเราเปิดไฟมาเนี่ยตัวเข็มตัวจุด fiber optic ด้านในตรงนี้มันก็จะสว่างมากขึ้น พอเราเอาตัวศูนย์เล็งตัว Peak ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปที่คันธนูแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับใส่เข้ามาก็คือมันจะเป็นศูนย์ vertical pin แล้วก็จะเห็นว่าแนวมันจะเป็นแนวเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะมีเมาส์สำหรับใส่พวก bow quiver ถ้าใครที่มี bow quiver สำหรับเสียบลูกธนูกับคันก็ใส่ต่อเข้ากับตัวศูนย์เล็งตัวนี้ได้ ข้อดีอย่างที่บอกไปที่ให้ดูไปตอนแรกครับคือจุดเด่นของตัวนี้คือเราสามารถจะปรับศูนย์ละเอียดได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรนะครับเราจะปรับขึ้นลงซ้ายขวาเราเพียงแค่จะคลายน็อตตัวนี้ซึ่งสามารถจะหมุนได้ด้วยมือเปล่านะครับแล้วก็ปรับละเอียดในการปรับแนวขึ้นลงซ้ายขวาที่ทำให้ตัวเส้นศูนย์ทั้งอันเนี่ยขยับไปตามทิศทางที่เราต้องการได้ก็ถือว่าเป็นศูนย์เล็งแบบ pin ที่สามารถจะใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับหลายๆคนที่มีคันธนู compound อยู่แล้วก็อาจจะชอบยิงหลายระยะอาจจะยิงแบบ20 เมตร 30 เมตรเปลี่ยนระยะไปเรื่อยเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ศูนย์ตัวเดียวที่เราตั้ง pin แต่ละ pin ไว้เนี่ยไว้ที่แต่ละระยะได้ครับ